ตัดตรงนี้ทำไมเหลือตรงนี้ เออ และนี่คือยูสุที่เราเก็บจากหน้าบ้านนะคะ ก็เคยทำเมนูเครื่องดื่มไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็เลยอยากจะแบบมาลองทานนี้เนี่ยค่ะ เป็นแบบโซบะเย็นยูสุเนาะ เคยไปทานที่ญี่ปุ่นแล้วก็ชอบมากเราจะลองทำคือจะบอกว่ามันง่ายมากนะ คือเข้าซูเปอร์อะไปซื้อแบบเส้นโซบะแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบเขามีแบบน้ำซุปมาให้เลยอะ มันกลิ่นชาเขียวปะ อืม หัวหอมมากอะ ข้างๆเนาะ เสร็จแล้วว่า <laughs> อันนี้ก็เป็นเมนูที่แบบทำมั่วๆนะคะ เพราะว่าก็ไม่เคยทำเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสะดวกแล้วมันซื้อแล้วก็คือเขามีสำเร็จอะแล้วจะบอกว่า มันง่ายมากอะทำสักแบบสิบนาทีเสร็จอะ ไม่ได้แช่ตู้เย็นมานะคะ ให้มันแบบเย็นจัดเลยอะ คุณมันสดชื่นมากเลยอะ น้ำซุปเขาว่ามันซอสแบบมันเค็มๆหอมๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็แบบพอมียูสุแบบเปรี้ยวๆอะ เฮ้ยมันแบบ มันหอมมันสดชื่นมากอะเป็นหมี่เย็นที่แบบสดชื่นอะ ทำง่ายมากค่ะทุกคนยากตรงเมยูสุอะ เช้า